You are on the mirrored side of the map.
เกี่ยวกับกูไม่รู้ เรื่องเลย
The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
ตายออกสกิลผิด
Perhaps had the audience been privy to entering another reality,
ตาย แล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
I wouldn't have been so perturbed.
เล่นได้แหละ
Minions have spawned.
พี่เชนอะเมนป่าอยู่แล้ว เอ้ย
Ha! Crumple!
โอ้ยโอ้ย
Have to stay sharp. The show must go on.
เจอหน้า กันเจอหน้ากันก็จะยิงจะเอะอะยิงเหรอ
Scrapped! The air is crisp, like a bookshop. Scrapped! Chop chop!
อะไรนะกดบ้านแล้ว
I do so wish I could explore further.
First blood.
เอ้ย first blood เลยเหรอเร็วไปปะ
Enemy slain.
นี่ bot ชัวร์ใช่ปะเพราะเราเจอ bot ใช่ไหม
In spite of everything, I'm feeling quite lucky. Just a prick.
ถ้ายังไม่ยังยังไม่ชินไงกด <laughs> ต้องซื้อของในบ้านอย่างเดียวนะ
Enemy
Wielding
โอ้ย
slain.
scissors in a paper world?
ตกใจนึกว่าจะ โดนเวทไก่
Ally slain.
How devastating for them.
ก่อนหน้านี้นะ
Scrapped!
มาเล่นน่ะโดนเวทด้วย
Grace bestowed!
เล่นครั้งสุดท้ายโดนเวทป่าด้วยพี่เชน
Enemy slain.
Hmm. What has become of my puppets?
เออ แม่งเข้าเข้าป่ามาห้าตัวหกตัวอะไรวะคิดในใจ
Cut it out!
เขาเป็นยอดยุทธกันเหรอวะ
Chop chop!
อ้าวสวัสดีเฟิร์สพอเกมนี้แกโผล่เลยนะแกเล่นเกมนี้อยู่เหรอ
Where have they all scampered off to?
ฮะ
Didn't make the cut. Scrapped!
ชัดไปอีกอยู่เกมมาแกนวาร์ดเลยเหรอ
Enemy slain.
Red is quite the auspicious color.
เหลือปูให้พี่เชนตีไหมพี่เชนมาออกจากป่าช้าไปหน่อย
Enemy slain.
Chop chop! Shredding! Scrapped!
Enemy slain.
Cracked! If it weren't for my cast,
โอ้พี่เจนไม่ต้องไปช่วยแล้ว ข้างบนกดยับ
I'm not sure I'd be hurrying home.
ช่วยกลางมาดิ
วรยุทธ์ใต้หล้าตัดสินแพ้ชนะ วัดที่ความเร็ว
You have slain an enemy.
The air is crisp, like a bookshelf.
โอ้จบตุยจบตุย
Enemy slain.
Have to stay sharp.
ใครใครใคร ชาเลนเจอร์
The show must go on. Cracked!
ไอ้ปูอย่าหนีไปไหนดิเออ
Killing spree.
อาสวัสดีต้าไปซื้อสกินชุดแต่งงานอ่ะมันไม่สวยอ่ะตอนแรกจะซื้อแล้ว
Double kill. Rampage.
In spite of everything, I'm feeling quite lucky.
เอ อ แต่พี่ เชนว่าตรุษจีนของพี่เชนสวยกว่าแค่นั้นแหละเออแถมพี่เชนต้องสุ่มด้วยไอ้ชุดที่มันสวยกว่าสีฟ้าเออ
Just a prick.
แม่งแล้วแพงจัดเลยนะราคาแล้วตอนนั้นพี่เชนโดนกดจะจะแบบจะเลิกเล่นหลายรอบมาก
Cracked!
คิดดูแล้วพี่เชนโดนกดแบบอยู่ในป้อมห้าหกนาทีอ่ะโอ้
Chop chop! Red is quite the auspicious color.
ออฟเล่นฝั่งนู้นไม่กด ยับ
Cracked!
เชนไปดูคลิปฝรั่งมาพี่เชนอ่ะ
Enemy slain.
เขาไปเล่นป่ากันหมดพี่เชนก็เลยคิดว่าตัวมันน่าจะเมนป่าเกิดไวกว่าหรือเปล่า
Killing spree. Unstoppable.
Hmm.
Double kill.
What has become of my puppets?
Dominating.
ซื้อนั่งรอเล่นไฟนอลสิบสี่ สี่ร้อยคิวแม่เจ้าตาแรกเจอบอทงี้แหละพวกเราอย่าตื่นเต้นไปอย่าตื่นเต้นไป
Where have they all scampered off to? Didn't make the cuts.
เดี๋ยวพอเราชนะสามเกมติดแล้วกดเราก็จะเจอผู้คน
I do so wish I could explore further.
แรงโกฝีมือ Challenger
Goodness, these are in desperate need of a sharpening.
ซื้อของกัน มอทอนใน แอล วี แล้วอ๋อไอ้นั่นใช่ไหมชื่ออะไรวะกาเลนกาเลนมันตัวมันโกงมากนะกาเลนอ่ะมันเล่นไป
Wielding scissors in a paper world?
Ally slain. Shut down.
ตัวมัน top tier มากเลยนะสู้ได้ทุกคนในสามภพแบบภพไหนไม่รู้บ้างอุ้ยอุ้ยจะเอามังกรเหรอ
Devastating for them.
Godlike.
เฮ้ย
Enemy slain.
ทำไมตรงกลางตกลงเอาจะเอายังไง
Have to stay sharp. The show must go on. To ribbons!
Killing spree.
แรงเพราะว่าอันติมันเปอร์เซ็นต์เลือดหรือเปล่า
The air is like a bookshelf.
เลือดน้อยมันยิ่งแรงมั้งใช่ถ้าจะไม่ผิด
Enemy slain.
มอไอกา
Your team has slain the dragon.
เลนอะ มาดิกระโดดเข้ามาดิเกาจิกกระโดดเข้ามาดิ เออมาดิมังกรกระโดดมาดิแปลงร่างมาดิ
If it weren't for my cast,
กลัวที่ไหนอ่ะ
I'm not sure I'd be hurrying home.
เออวาง โชว์เลย สวยสวยสวย
Just a brick. Brace for step.
You have slain an enemy.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
Rampage.
ชุบ
I do so wish I could explore further.
มันทำอะไร ก็แกจะทำอะไร
Didn't make the cut. Hmm. What has become of my puppet?
แต่ แรงเอ็มวอลลอนพี่ชีพี่เชนเล่นคือไม่ใช่หรอก
Shredding!
ผู้เล่นทางบ้านไอ้ผู้เล่นใครไม่รู้ที่เหลือมันเก่งเกิน
First turret destroyed.
มันไม่เอาอะไรสักอย่างมังกรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอา
Goodness, these are in desperate need of a sharpening.
เออแล้วคิวก็ไม่อยากได้ด้วย
Red is quite the auspicious color.
พี่เจก็เลยไม่รู้ เขาเขาเล่นเพื่ออะไรพี่เจก็แพ้ ตั้งแต่คนเอามัน อ่าคนเอามันไปเล่นในการแข่งมือคนก็นิยมมากการเล่นใช่ตัวมัน ขอใช้คำไม่สุภาพเลยปะตัวมันโง่แต่มัน
Wielding scissors in a paper world?
ก็โหด แหละ มันเล่นง่ายด้วย
How devastating for them.
Ally slain. Legendary. Double kill.
เรียบร้อยเอ ดี เราเกินไปแล้วทรงพลังไปแล้วนะ
Legendary.
Scratch!
ชัดดาวชัดชัดดาว โดนชัดดาว
Where have they all scampered off to? Chop chop!
เออมันจะรวยเลยนะเมื่อกี้ถ้าแกตาย เออแต่คงยากนะพี่เคไปเอาด้วงก่อนดีกว่า
In spite of everything, I'm feeling quite lucky.
On my way.
นี่ไอ้ผลไม้ตะกี้นี่นะถ้าเป็นพี่เชนเมื่อตอนเล่นแอมเบอรันนะพี่เชนไปขโมยนะมิดเลนแม่งพิมพ์ด่าพี่เชนยับเลย ขโมยทำไมวะ
Ally slain. Shut down. Your team has slain the Rift Herald.
ไอ้เทวดาติดปีกเธอจะเอาอะไรวะ
Ally slain.
เก๋าเหรอ
Shut down.
Didn't make the cut.
ที่โดนมอร์กามอร์กาน่าแย่งซีนนะ
Wielding scissors in a paper world? How devastating for them.
เออ แย่มาก
My point! My point!
Enemy turret destroyed.
Cut it out!
ดวงค่าทรงพลังนะ
In spite of everything, I'm feeling quite lucky.
มาแล้ว
You have been slain.
ฆ่ามันดิ เออ ลาเวทเอา
Enemy slain.
เอามันได้หมด เออ
Double kill.
การเสียสละของป่า
Killing spree.
โคตรคุ้ม โคตรคูล ทำไมลาเวทไม่เปิดก่อน เจ้าเคียว
Enemy slain.
I do so wish I could explore further.
Ally slain.
ไปไปไปจริงๆพี่เจยังไม่ได้ของเมนยังไม่ครบนะเนี่ย
Enemy slain.
ขาดอุปกรณ์เพิ่มพลังเวท คุณเจโดนก่อน
Have to stay sharp. The show must go on.
ไงพี่เจ อยากจะขึ้นหน้า scoreboard ไงเลยไปเปิดก่อนไงสวยๆ
Ally slain. Shut down.
โยนเฉย
Enemy turret destroyed.
ป่าพี่เจโดนหัวใจมันประเด็นอ่ะ
Enemy turret destroyed.
โดนมัน จูบุจูบุมา
Like a bookshelf.
สู้ปะล่ะมังกร สู้ปะล่ะ เปิดปะล่ะ เปิดก็เข้ามา อ่าโดนไฟเผาแล้ว เอาอุ้ย มีมือปืนมา
If it weren't for my cat, I'm not sure I'd be hurrying home.
You have slain an enemy.
โอ้โห ป้อมก็ไม่เคยจะรักกูเลย
คนสู้ชีวิต
ยิงกูอยู่ได้
แต่ชีวิตสู้กลับ
You have slain an enemy. You have been slain.
โดนแดกหัวหมดเลย เออสู้ได้ไงอ่ะ
Enemy slain.
เจอสมอเรือเข้าไปเดนี่สมอเรือเรากับเซมิล่า ซ่อนอยู่ข้างในตัวมันอ่ะตะกี้ไม่เห็นเลยว่าพี่เจไม่เห็น
Where have they all scampered off to?
Enemy slain.
นี่ถ้ามีคนเล่นเยอะ พี่เชนจะย้ายมาเล่นจันทร์อังคารพุธเลยนะ ถ้าอยากเล่นอ่ะ เกมเนี้ย เขาเรียกว่าหมาตัวท็อป ทุกคนอย่าเพิ่งตายกันหมดนะ
Killing
Red is quite the
แต่ผมไม่ต้องไปก็ได้มั้ง
spree.
auspicious color.
Ally slain. Enemy slain. Double kill.
เจอ เจอหมุนตัวยิงเก็บหมด
Enemy slain. Shut down.
Scrapped! Didn't make the cut.
Enemy turret destroyed. Your team has slain the dragon.
แต่ป่าป่าเกมนี้ก็
Wielding scissors in a paper world?
สบายอย่างนี้แหละ ย้องแย้งย้องแย้ง
How devastating for them. Cracked! Ha! Ha!
ป่าดันเวฟ
Chop chop!
Ally slain.
Where have they all scampered off to?
You have slain an enemy.
อ้าวแล้วคีฟอ๋อตกใจนึกว่าคีฟคนอื่น
Enemy slain. Ally slain.
หรอหน้าล็อบบี้พี่เฮยังไม่เปลี่ยนเลยตะกี้ยังเป็นตัว
Hmm.
ใหม่อยู่เลย
What has become of my puppets?
ตัวพืชอ่ะเขาเรียกว่าตัวพืชอ่ะ
Cracked!
วัชพืชอ่ะ
Chop chop!
You have slain an enemy.
Feel this.
Double kill.
In spite of everything, I'm feeling quite lucky.
You are on a killing spree. Enemy turret destroyed.
ไม่ถึงอ่ะ กรรไกรมันสั้นแล้ว คุณจ่าจะโชว์ จะโชว์เท่แล้ว
Am I in desperate need of a sharpening?
เบกกี้แกไม่ช่วยฉันอ่ะ
I do so wish I could explore further.
Enemy turret destroyed.
ก็มันวิ่งหนีไปอ่ะ บ้าแล้ว ก็แต่คุกกระโดดย่างกัดหัวแล้วตะเกีย
Have to stay sharp. The show must go on. Cracked!
แย่ กลายเป็นตำนานเลย
Chop chop! Cut it out!
ความจริงนะเราเกือบโดนตุ๊กตาฆ่าแหละ
Red is quite the auspicious color.
Ally slain.
เห็นไหมอะ
Cancel. Enemy slain. Enemy slain. Rampage.
Who's next?
รีบจบๆหน่อย อยากเล่นแล้วสิ เห็นพวกเราโหดอย่างนี้อยากเล่นแล้ว สิ
See ya! The air is crisp, like a bookshelf.
บอทมันกดยอมแพ้ไม่เป็นหรือเปล่า
Ally slain.
ไม่ถ้าเป็นคนน่าจะกดยอมแล้วบ้างสภาพเนี่ย ไปเอาบารอนแล้วก็ จบดีกว่า
Where have they all scampered off to?
อ้าวยอมจริงว่าเป็น
Attack Baron.
เป็นคนน่ะมันคน
Danger. Danger.
อ้าวนี่ไม่ใช่บอทหรอพี่เจนึกว่าคนไอ้พี่เจนึกว่าบอทไม่ใช่คนเอ้าคนน่ะ
Victory!
ถ้าเป็นบอทมันสู้จนตัวตายเลยไม่ใช่หรอวะ ตาหนี